เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้แหละว่ากล้องวงจรปิดในโรงเรียนอนุบาล ไม่ได้มีไว้แค่ดูแลเด็กๆนะเว้ย แต่ที่สำคัญกว่าคือ มีไว้ปกป้องครูจากจินตนาการสุดบรรเจิดของเด็กๆ นี่แหละ ยกตัวอย่างง่ายๆ อาจารย์คนนี้แกทำวิจัยลับตอนเด็กๆ นอนกลางวัน แกแอบเอาพลาสเตอร์ปิดแผลแปะให้เด็กเงียบๆ พอลูกตื่นก็ถามว่าหนูไปเจ็บตรงนี้ไม่ได้ยังไงคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือฝังลมเหนือตกแทนครูเลยครับ คนแรกบอกว่า ยุงกัดตอนวาดรูปค่ะ เฮ้ย ยุงกัดตอนวาดรูป ยุงมันพัฒนาแล้วเหรอวะ คนที่สองบอกว่า ลมตอนเล่นสไลเดอร์ค่ะ ลมตอนเล่นสไลเดอร์ตอนนอนกลางวันเนี่ยนะลูก คนที่สามยิ่งแน่ใจ โดนเพื่อนกัดค่ะ โอ้โห หลักฐานชัดเจน แต่มีเด็กถึงสองคนบอกว่า หนูเห็นกับตาเลยค่ะ ใครว่ามนุษย์เกิดมาดีงามครับ เด็กๆนี่มันนักปั้นเรื่องมืออาชีพ พูดโกหกหน้าตาอย่างเป็นทางการได้เลย มีชาวเน็ตแชร์ประสบการณ์จริง วันหนึ่งเห็นหลานสาวนั่งซุ่ม ก็ถามเป็นอะไร นางร้องไห้ โห บอกว่าครูไม่ให้หนูกินข้าวสวย รวมคืน ชาวเน็ตคนนี้ก็โมโห พุ่งไปหาครูทันที แต่ครูทำหน้างงเป็นไก่ตาแตก และบอกว่าเมื่อมานเป็นบะหมี่น้ำค่ะ ไม่มีข้าวสวยสักเม็ด อีกราย หลานสาวบอกว่าเพื่อนได้กินซาลาเปาทุกคน แต่ครูไม่ให้หนูกิน พอเช็ดกล้อง อ้าว เพื่อนคนอื่นยังกินไม่หมด แต่หนูคนนี้อัดไปแล้วสี่ลูก ครูเลยต้องเบรกไว้ก่อน กลัวท้องแตก รายนี้พีคสุด เด็กกลับบ้านกางเกงเปียก แม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกทำหน้าเศร้าๆ บอกว่า ครูฉี่ใส่กางเกงหนูครับ แม่ช็อกตาตั้ง สุดท้ายเพิ่งรู้ว่าตัวเองปวดฉี่ตอนเรียน แต่ไม่กล้าขอยกมือไปเข้าห้องน้ำเลยปล่อยแตกกลางวง มีผู้ปกครองแชร์อีก เห็นลูกชายกลับบ้านขามีรอยช้ำ แม่ถาม ลูกน้ำตาคลอเบ้าบอกว่า ครูตีหนูค่ะ แม่เดือดปุดๆ แทบจะพุ่งไปโรงเรียนทันที โชคดีที่ย่ารีบห้ามไว้ ย่าบอกว่าย่าเห็นกับตา เจ้าตัวเล็กมันกระโดดลงมาจากกระถางต้นไม้หน้าโรงเรียน แล้วยืนไม่มั่นคงล้มเองไม่เกี่ยวกับครูเลย โถเอ้ย ถ้าไม่มีย่าเป็นพยาน ครูคนนั้นต่อให้โดดลงแม่น้ำทั้งห้าก็คงล้างบาปไม่ได้ แต่พี่สาวครูฝึกสอนคนนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ เธอมาฝึกสอนได้แค่เดือนที่2วันหนึ่งตอนนอนกลางวัน เด็กหญิงตัวน้อยกระซิบว่าสร้อยของหนูตกอยู่ใต้เตียงค่ะ พี่สาวรีบก้มลงคลานหาใต้เตียงอยู่10กว่านาทีก็ไม่เจอ คิดว่าเด็กคงจำผิดหรือแค่เล่นซน แต่พอเลิกเรียนเด็กคนนั้นจูงมือแม่ แล้วบอกว่าแม่สร้อยของหนูถูกครูคนนี้เอาไป รวมคืนแม่เด็กก็ยกพวกญาติมาถึงโรงเรียนพร้อมท่าทีดุดัน บอกว่านั่นเป็นของขวัญวันเกิดราคาหลายพัน ลูกสาวก็ยืนยันเสียงแข็งว่าครูฝึกสอนคนนี้ละขโมยไป โรงเรียนรีบเปิดกล้องวงจรปิดในห้องนอนกลางวัน สิ่งที่เห็นคือเห็นแค่พี่สาวก้มๆเหนื่อยๆคลำหาใต้เตียง แต่กล้องมันจับไม่ได้ว่าในมือมีอะไร หรือใต้เตียงเป็นยังไงซ้ำร้ายกว่านั้น เพื่อนซี้ของเด็กหญิงก็ช่วยเสริมทัพว่าหนูเห็นครูเอาของใส่กระเป๋า เท่านั้นแหละ เสียงซุบซิบนินทาจากผู้ปกครอง สายตาแปลกๆจากเพื่อนร่วมงาน และความไม่เชื่อใจจากผู้บริหารถาโถมใส่หญิงสาววัย20 ต้นๆ จนเธอแทบจะแบกไม่ไหว อธิบายยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ สุดท้ายเธอทนแรงกดดันไม่ไหว จำต้องยื่นใบลาออก และตั้งแต่วันนั้นเธอก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับงานด้านการศึกษาประถมวัยอีกเลย แถมยังเกลียดเด็กๆไปจากใจจริงเพราะเรื่องนี้